สมบัติข้อที่ 5 ของสหรัฐอเมริกาที่โลกต้องกลัวก็คือ เขาเป็นประเทศที่พูดจริงทำจริงและเด็ดขาดค่ะ ซึ่งหลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยไปโจมตี Pearl Harbor นะคะ ก็ทำให้ประธานาธิบดีแฟรงกิน รูสเวลต์ประกาศสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นทันทีวันหลังจากนั้นเลย
A state of war has existed between the United States and the Japanese Empire.
จากนั้นนะคะสหรัฐอเมริกาก็ส่งสิ่งที่เจ็บแสบมากกว่าการโจมตี Pearl Harbor ไปใส่ลงญี่ปุ่นเลยค่ะ นั่นก็คือระเบิดนิวเคลียร์ที่ชื่อว่า Little Boy ไปลงที่ Hiroshima นะคะทำให้มีคนญี่ปุ่นเสียชีวิตจากระเบิดลูกนั้นทันที 70,000 คน บาดเจ็บและเสียชีวิตตามมาอีก 70,000 คน หลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ทิ้งไว้แค่นั้นค่ะ ยังส่ง The Fat Boy ไปลงที่นางาซากิซ้ำเติมอีกด้วยทำให้ผลจากกัมมันตภาพรังสี และความสะทกสะเทือนจิตใจยังอยู่ตรงนั้น ยังอยู่กับคนญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ซึ่งเอาจริงๆสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีจำนวนลูกระเบิดนิวเคลียร์เยอะที่สุดในโลกนะคะ เยอะที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่รัสเซีย แต่เขาเป็นประเทศเดียวที่เคยเอาระเบิดนิวเคลียร์ไปปล่อยใส่พลเมืองของประเทศอื่นค่ะ แต่นอกจากเรื่องของชีวิตแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกายังมีตัวประกันเป็นทรัพย์สินของประเทศและโลกใบนี้ด้วย